สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับแล้วก็สวัสดีน้าตี๋ด้วยนะครับอย่างเป็นทางการครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
ก็มีโอกาสได้มาหาน้าตี๋ปากน้ำจนได้ครับหลังจากที่ได้เจอน้าตี๋ ครั้งแรกที่ที่ไม่ได้เจอมาหลายหลายปีมาเจอครั้งแรกที่ก็ร้านของน้าอู๊ดคลองตัน
ใช่
ไปเจอน้าตี๋โอ้ตกใจมากเลย <laughs> นะครับหลังจากที่น้าตี๋ขึ้นมาจากภูเก็ตแล้วแล้ววันนี้เรามาหาน้าตี๋กันแล้วก็ มาคุยกันในเรื่องราวของน้าตี๋ปากน้ำกันสักนิดหนึ่งว่าเป็นมายังไงบ้างและที่สำคัญนะคนนี้บอกก่อนเลยว่า เป็นคนที่ปั้นมุกลดาสารพืชขึ้นมานะครับตอนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกับเขากัน เป็นไงบ้างครับน้าตี๋ตอนนี้ต้องบอกว่าน้าตี๋เพิ่งดีขึ้นจาก อาการป่วยเล็กน้อยด้วย
ใช่ครับ
โอ
เพิ่งล้มมาได้อาทิตย์กว่า
้ ครับผม ก็เลยมารบกวนวันนี้พอเห็นอาการดีขึ้นแล้วเห็นสตาร์ทรถข้างหลังได้แล้วก็เลยมารบกวนนิดหนึ่งครับ น้าตี๋ครับ
ๆครับ
การเริ่มต้นของน้าตี๋ เป็นมายังไงบ้างครับก่อน การที่จะมาทำรถแข่งใน ถึงได้ทุกวันนี้ครับ
เริ่มจากชีวิตรถเลยฮะ
ครับ
จากชีวิตรถเลยก็เริ่มจาก เริ่มจากไปอยู่ไปเป็นช่างตีท่ออยู่ที่หาดใหญ่นู่นนะครับ
อ๋อ
ไปอยู่ได้หลายปีเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ กลับมาอยู่กรุงเทพก็มาอยู่ มาทำท่ออยู่ที่ร้านพี่เปียก
อืมเปียกเปียกอมร
เปียกโส เปียกอมร
นะครับเปียกอมร
ก็ทำอยู่มาเรื่อยก็ ไปเรื่อยก็ชอบรถฮะ
ครับ
ชอบรถตั้งแต่สมัยเบลอาร์ซีอะไรเงี้ย
ครับเป็นรถรอบเมื่อก่อน
ก็เป็นเมื่อก่อนเป็นรถสามโลฮะ
ครับ
ครับผมสามโลด้วยแล้วก็ไปแข่งสนามบินมั่งอะไรมั่งพวกรถรอบอะไรเงี้ย
อืมในยุคนั้นนะครับ
ครับแต่รถรอบยุคนั้นมันน้อย
อืม ใช่ไม่ไม่ค่อยมี
น้อย น้อยก็กลับมาก็มาอยู่ก็ก็เริ่มมาเปิดร้านเอง
ครับเปิดร้านเองครั้งแรกที่ไหนที่ปากน้ำ
เปิดร้านเองที่ ปากน้ำครับ
ใช่ไหมครับตอนนั้นเคยไปทีหนึ่งใช่ใช่ตรงนู้นหรือเปล่าไม่รู้ผมก็จะแวะ
ที่ เลยมาละอยู่ในซอยทรัพย์บุญชัยครับ
อื
ครับผม
มตอนนั้นเปิดเป็นยังไงบ้างครับนะเออเป็นร้านรถ
ก็เป็น ก็ส่วนมากจะทำรถ วัยรุ่นนะฮะทำพวกแดดพวกอะไรพวกนี้
อืมอืม
ทำรถแข่งโลนึงอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็มาก็ ไปไปมาก็มาไปทำรถไฟฟ้า
อืม
รถไฟฟ้านาโน
นาโนไบค์นั่นแหละนะครับ
ใช่ ครับ ก็เลยนั่นนะจุดเริ่มต้นที่เข้าไปอยู่ในกติกาใหญ่เขาในวงการ
ครับ
ในเรซซิ่ง ก็เลยจับเจ้ามุกเข้ามาขี่
อ่ะฮะเดี๋ยว สักนิดนึงตอนที่นาโนไบค์เนี่ยตอนนั้น เอ่อรู้สึกจะเป็นไทเกอร์หรือเปล่าครับที่เขาที่เขาเอารถนาโนไบค์เข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับไทเกอร์เป็นผู้ผลิต
นะครับ แล้วน้าตี๋ก็ได้เข้าไปทำโปรเจกต์นี้กับ
ใช่
ไทเกอร์
ใช่ครับ
นะครับ
ได้ไปทำสนามให้เด็กเล่น
ให้เด็กๆขี่กัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นนะเป็นยุคที่ต้องแบบว่า เด็กๆที่ที่มีชื่อเสียงในทุกวันนี้
ก็มาจากนาโน
เกินครึ่งด้วยนะ
ใช่ครับ
เกินครึ่งด้วยนะที่มาจากนาโนไบค์มากตอนนั้นดังมากเลยนาโนไบค์อ่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วเห็นน้าตี๋บอกว่าที่ไปจับเจ้ามุกมาได้ก็คือเห็นมุกนี่แหละ
ใช่
ไปขี่รถเล่น
ไปขี่รถเล่นตั้งแต่เขาสี่สี่ขวบห้าขวบประมาณห้าขวบ
ครับตอนนั้น
ห้าขวบหกขวบ
ขี่
ประมาณห้าหกขวบฮะเขาไปขี่
อยู่ที่
อยู่ที่รังสิตรังสิต
รังสิต
ครับ ที่รังสิต
อ๋ออืม
แล้วผมก็ไปทำสนามให้เด็กเช่าตอนนั้น
ครับ
ก็ไป ก็ไปเจอเขาก็เลยบอกแฟนบอกเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยววันหลังเด็กคนนี้มาไม่ต้อง เก็บตังค์เขานะ
<laughs>
ก็เลยจับเขาขึ้นมาขี่ไปไหนก็พาเขาไปก็เลย
ครับ
เอ่อเอาไปให้ให้เรียกอาจารย์โฮ่เขามาสอน
อืมอืมอืมให้อาจารย์ห้องมาสอน
มาสอน ครับ
ผม
สอนกันหลายคน
อยากจะทราบนิดนึงว่าตอนนั้นน้าตี๋มองเขายังไงครับว่าไอ้คนเนี้ย เด็กคนเนี้ยไปได้
เขาดูในในในที่เขา ที่อาจารย์โฮ่สอนนะฮะ
ครับ
แต่ว่าสอนอยู่หกเจ็ดคนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดูแววเขาเขาเขาเร็วเขาเร็ว
ฮะ
แววเขาเขาเร็วดีแล้วก็พาได้ไปแข่งเพราะว่าไทเกอร์ตอนนั้นจัด จัดเด็กๆแข่ง
จัดอ่าจัดโอ้ยจัด
ใช่หลาย
ตอนนั้นจัดหลายสนามด้วย
ใช่ใช่ฮะไปหมดฮะเชียงมงเชียงใหม่อะไรไปหมดครับ
ครับหน้าห้างอ่ะ ใช่จัดอยู่หน้าห้างอ่ะ
ก็ไปเขาขี่รถดีฮะเขาขี่รถดีเขาก็ที่หนึ่งที่หนึ่งมาตลอดเขาก็ขี่มาตั้งแต่สมัย
ครับ
ขี่สแตมก็ขี่
ใช่สแตมภูรินะชวลิตเงี้ยหลายคนเลย
สแตมใช่เหมือนกันหมดแล้วทุกคนหลายคน
รวมถึงลูกชายน้าตี๋เองตอนนั้นก็ขี่
เจ้าโฟ
ครับ
ครับผมแล้วก็เอ่อเจ้านิว
อ่า
ครับ หลายคนสี่คน
แล้วตอนที่มองมุกตอนนั้น น้าตี๋คิดไว้ไหมครับว่าเอ้ย เด็กผู้หญิงด้วยจะไปสู้กับเขาไหวเหรออย่างนั้นนะครับ
เขา ถ้าตอนแรกถ้าไม่เขาไม่ได้ขี่รถเขาจะไปชกมวยนะ
<laughs>
เขาจะไปเขาจะไปชกมวยต่างจังหวัดนะ
ครับ มุกบอกอย่างนั้นเลยครับ
ใช่
โอ้โห โหดมาก
จะไปชกมวยผมเลยผมก็เลยจับก็ให้ให้อาจารย์โฮเขามาสอนให้
ครับ
ก็สอนหลายคนสอนลูกด้วยอะไรด้วย
นะฮะก็ตอนนั้นก็เป็นแก๊งเลยนะ
ใช่ฮะเพราะว่าของลูกเราทั้งนั้น
เด็กๆก็รุ่น รุ่นนั้นได้วิชาจากอาจารย์โฮไปค่อนเยอะเลย
เยอะฮะอาจารย์โฮสอนรถดีมาก
ครับ
เจ๋ง
อ่ะพอพอทำกิจกรรมนาโนไบค์แล้ว ตอนนั้นเราก็เริ่มมาทำทีมเองเลยไหมครับหรือว่า
เอ่อยังฮะตอนนั้นไป ไปแข่งตอนนั้นยังแข่งที่ ที่หลังซีคอน
อ่าจะมีรายการซูซูกิอยู่
ใช่ฮะก็ยังแข่งซูอยู่แข่งอยู่แข่งอยู่ได้หลายหลายหลายปีเหมือนกัน
วันเมกเลส ครับ
แข่งจน เจ้ามุกขึ้นไปแข่ง ไปแข่งไทยแลนด์
ครับ
ไปแข่งไทยแลนด์ก็ไปขี่รถของ Honda ได้อยู่
อืม
อยู่แค่ไฟเดียว
อืม
ก็ไม่ได้ขี่
ก็ไม่ได้ขี่
ฮะ
ก็คือต้องบอกว่าตอนนั้น พอนติจับมุกมาปั้นได้เสร็จปุ๊บพอมีทรงแล้วได้ทรงแล้ว
ใช่
ก็จับเขาให้แข่งในรายการ One Make Race น่ะตอนนั้นทีมของนติเองมีเด็กๆหลายคนเลยนะ
ของซู ใช่ครับ
จำได้อยู่
ใช่
เด็กๆนี่ยืนเรียงกันเป็นตับเลยตี๋ปากน้ำ
ครับผม
เขา
ห้าหกคน
ใช่เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปทีโอ้โหเรียงกันเป็นแถวเลย
เด็กทั้งนั้นครับ
ใช่อาจจะแล้วพอพอดันมุกขึ้นไปขี่ Honda ก็ได้แค่ช่วงเดียวใช่ไหม
ได้ได้ขี่ได้สนามเดียวฮะแล้วก็ กลับมาก็ทางซูกิเขา บอกให้ทำทีมโอโต้เลย
อืม
เราก็เลยเพราะว่าเรา
ก็
เราโตมาจากซู
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าซูเด็กๆขี่จากซูมาตลอดซูขี่ One Make Race มาตลอดอะไรเงี้ย
ครับ
เวลาซ้อมก็ทางซูกิเขาก็เอารถ One Make Race ก็มาให้เด็กแอบซ้อมมาก็เลยก็เลยต้องต้องอยู่กับซู
มาช่วยอืมอืม ครับ
ก็เลยมาทำทำสเต็ปตอนนั้น
อ่าใช่จำได้แล้วก็คือ
ทำสเต็ป
มีผลงานปุ๊บซูซูกิเรียกเข้าไปเซ็นสัญญาเลย
ใช่ ครับผม
นะครับ ตอนนั้นก็เลยก็เลยไม่ได้เริ่มต้นด้วยจากการทำทีมเองแต่โชคดีที่ว่าซูซูกิก็ให้เข้าไปช่วยทำทีมให้
ไปทำทีมเองเลยฮะใช่
ครับอ่า ก็คือ ซูซูกิก็มีเซ็นสัญญากันนิดหนึ่งเป็นสปอนเซอร์ให้
support ครับผมใช่ ใช่ครับ
มาทำพอมาทำทีมเองมาทำรถสายพานจากช่างตีท่อมาอย่างเงี้ยครับ เออแล้วมาทำรถสายพานเป็นไงบ้างครับน้าตีรู้สึกว่าหนักใจไหมอ่ะ
โอ้ตอน โอ้โหตอนแรกนี่ร้องไห้กลับบ้าน
โอ้
<laughs> ร้องไห้กลับบ้านนะเพราะว่าเราเราไม่ได้ผ่านตรงนั้นมา
ครับ
แบบไปนั่นเลยเพราะว่าเราแค่เล่นได้แค่พื้นรถตลาด
ครับ
นี่รถตลาดอย่างรถทางตรงหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นคนระบบ ฟ้ากับเหวนะฮะกับรถรอบคนละอย่าง
ครับ อืม
ไปโอ้โหปวดหัวไฟจะจับ
อื
พอไฟจะจับใจฟาร์มได้ว่าอะไร
ม
จนเจอฮะ
ครับ
เจอก็ถือว่าโอเคครับเลิกร้องไห้ได้ทันที
ใช้เวลาในการหารถ นานไหมครับ ปีหนึ่งถึงได้ไหม
ปีครึ่งนะฮะ
ปีครึ่ง
ครับ ปีครึ่ง
กับ Suzuki Step เนี่ยนะครับ
ใช่ครับปีครึ่ง ถึงจะเจอฮะ
อ่ะพอช่วงปีแรก ผลงานแน่นอนว่า
นู่นแหละฮะหลุดวงโคจรครับ
หลุดวงโคจรเลย
ปีแรกนี่โอ้โหไปหลุดวงโคจรเลย
ทั้งๆที่ให้มุกขี่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ทั้งๆที่เด็กตัวเล็กกว่าเขาเพื่อนอะไรเงี้ย หลุดวงโคจรเลยครับตอนนั้น
ครับ ปีครึ่ง แล้วพอมาเจอปุ๊บ มาเจอในในครึ่งปีที่สอง
ครึ่งปีหลังครับผม
อืม เป็นไงบ้างครับเราเราไปเจอเทคนิคยังไงอะครับ
มาเจอก็ ไปเจอ ใช้ของเดิมทั้งหมดเลย
ครับ
ของเดิมทั้งหมดเลยก็เอาของเดิมนั่นนะมาทำถ้าเราไปทำเป็นลูกใหญ่วาล์วโตอะไรมันไม่ไปเลย
อ่าฮะ
ไม่ไปเลยทำสารพัดครับผมไปอ่าวไทยไปอันดามันเลยครับ
ออกทะเลเลยนะ
กลับไม่ถูกเลยทีนี้
ครับ
ก็เลยเอาของเดิมกลับมาทำ
ครับ
พอกลับมาทำเสร็จก็เอ่อ ช่วยกันมีเพื่อนพรรคพวกช่วยกัน ก็ช่วยกันนั่งทำแคมลองเอง
ครับ
ลองเองลองท้องถนนลองเองแล้วก็เจียแคมกันเอง
อืม
เขาก็ฟังยืนฟังอะเจีย ครับผมก็ไปกันสองคนนะฮะเครื่องเจียแคมเขาไปบ้านเขาเขาไปเจียให้
ครับ อืม ครับ
ก็ลองหน้าบ้านเขาลองจน จนเจอ
ครับ
จนเจอว่าอ๋อไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไร
คืออะไรอืม
พอเจอเสร็จก็มารวมพอมารวมกันเสร็จปุ๊บทีนี้ รถไม่พังด้วย
เหนียวอีกต่างหาก
ไม่พังด้วยแล้วเร็วด้วย
เหนียวด้วยวิ่งด้วย
ใช่
โอ้โหเราอุตส่าห์ไปหลงทางในการสร้าง
ใช่เยอะแยะไปหมดครับ
ข้อมูลต่างๆเยอะ
ทั้งๆที่อยู่ตรงนั้นเอง
ทั้งที่แล้วก็สุดท้ายก็คือกลับมา
กลับมาของเดิมครับผมวาล์วเดิมอะไรเดิมครับ
ทำทำรถเดิม <laughs>
บอกกลับมาบอกแฟนบอกมุกเวลาดีนะแฟนจับเวลาแฟนบอกตีโกงมาเนี่ยบอกไม่ได้โกงเฮ้ยทำไมรถเร็วบอกเอาเร็วเนี่ยต่อไปนี้เร็วละผมบอกเลย
ครับ เออเออ
แล้วก็เร็วจริงๆครับเร็วจริง
ครับ แล้วทำซูซูกิสเต็ปอยู่กี่ปีอะครับนานครับ
ทำอยู่สี่ปี
สี่ปี
ครับ
จนตอนนั้นมุกขึ้นมาเกรด
สี่ห้าปี
A ไหมครับ
ไม่ครับก็ก็
ไม่ถึงนะเกรด B
ครับผมก็เป็นเป็น B อยู่
เป็น B
เป็น B อยู่ก็เป็นเป็น auto ขึ้นมาแข่งกับชาย
ครับ
จาก lady แล้วก็มาเป็นแข่งรวม
ครับ
ก็เป็นเป็น B ใช่ไหม
ครับ ตอนนั้นในทีมมีมีใครสังกัดในทีมเราบ้างนะครับมีมุกมี
เป็น A
มีใครอีกนะครับ
มีมุก มีเอ่อนิว
ครับ
มี เอ่อเจ้าแมนคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยก็มีมีเจ้าแมนกับเจ้ามุก
ครับ
เจ้านิวสามคนเขาไม่ได้ขี่แล้วตั้งแต่พอ
แมนแมน
พอซูกิเอ่อเริ่ม เริ่มมามา drop อยู่ครั้งหนึ่งก็เลย
ครับ อืมเริ่มหยุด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 แข่ง
ใช่ ใช่
แมนขั้นแมนแมนไหนครับแมน
แมนเมื่อก่อนนี้เขาเป็นเอ่อเด็กอยู่แถวแถวรังสิตด้วยกันนะฮะ
อ๋ออ๋อ
ครับผม
อ๋อครับอืม
เป็นพี่น้องกับมุกนะ
อืมครับ อืมแล้วก็
ผู้ชาย
ก็ทำ พอซูซูกิเริ่มเริ่ม drop ปุ๊บก็เลยทำให้นตีเริ่ม แผ่วต้อง
ใช่ก็ไปทำ
ต้อง
ตอนนั้นก็เห็นเจ้ามุกก็ยังขี่อยู่ก็ยังไม่ได้ไปไหน
ขับ
ก็ไปทำยามาฮ่าด้วย
อืมอืมอืม
ไปทำยามาฮ่าตอนนั้นทำได้ปีเดียว
อืม
ไม่ไหวอะฟังเงินไม่ไหวสู้ไม่ไหว
อ๋อ ตอนนั้นเป็นยามาฮ่าอะไรอะครับนะ
เป็นเอ่อ จี พี ร้อยยี่สิบห้า
โอ้
ตัวไอตัวออโต้
ครับครับ
G จี ที หรืออะไร
จี ที จี ที ครับเออเออเอออืมอืม
จี ที ร้อยยี่สิบห้า ไปไปซื้อมาทำด้วยตัวนั้น
ก็ ทำเองอันนั้นทำเองนะครับ
แล้วไม่ไหว
ครับ ในยุคนั้นทำรถรอบด้วยแล้วก็รถ drag ด้วยไหมครับ
ทำด้วยฮะ
ทำด้วย
ทำด้วย
ตอนนั้นทำรถ drag ใน
ทำ
ในพิกัดไหนบ้างอะครับ
ของเราเองฮะก็คือส่วนมาก
ครับ
เขาจะมาจ้างทำ
ฮะ
ตอนนั้นแถวๆที่ว่าไปโสธราเวศอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มีรถมาจ้างทำไปอะไรเราก็ไปแค่ไปดูเขาเฉยๆ
ครับ
ไป test รถไป
อืม
test อะไร
ครับ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแล้วช่วงนั้นก็ไปทำโกคาร์ทด้วย
อ๋อโอ้ทำหลายอย่างนะตอนนั้นนะครับ
ครับตอนตอนนั้นทำหลายอย่าง
ครับ รถที่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้ามาให้ทำรถ drag ตอนนั้นทำเป็นส่วนไหนยุคนั้นก็จูเนียร์เนาะเยอะ
ก็ ก็ส่วนมากตอนนั้น
แดด
ปกติจะเป็นแดดมากกว่าจะเป็นใช่
เนาะ ตอนนั้นแดดจะจะบูมมากเลย
มีจูเนียร์มีอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืมอ่ะแล้วพอ พอมาทำยามาฮ่าได้ปีหนึ่ง ก็
ก็เลิก
เลิก
ใช่
แล้ว พลิกผันไปยังไงต่อครับนะ
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ได้แข่งเลย ไม่ได้แข่งเลยไม่ได้แข่งเสร็จก็เอ่อ
อืม
ไปตอนแรกว่าจะไปทำจะไปทำกับเฮียชิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยไม่ไม่ได้ทำก็ให้เจามุกเข้าไปเลย
อืม ไม่ได้ทำ อืมตอนนั้น
ให้เจามุกเข้าไป
มุกก็เข้า
ก็ไปอยู่กับเฮียชิง
ขับไปอยู่เฮียชิง
ใช่
อืม
ก็เข้าไปเขาก็ส่งไปเพราะว่าไปทางเฮียชิงก็ได้โตกว่า
ครับก็โตจริงๆโหเฮียชิงปั้นเด็ก
โตเลยฮะโต ใช่
โตจริงๆแล้วหลังจากนั้น
โต
เอ่อพอไม่ได้ทำรถ แล้วน้า เข้าสู่เส้นทางไหนต่อครับ
ก็ ก็ไปรู้สึกจะ รู้สึกจะเลิกนาโนก็เลิกรถรอบก็ไปอยู่ภูเก็ตเลย
ไปอยู่ภูเก็ตเลย
ใช่ ไปอยู่ภูเก็ตก็ไปก็ไปทำรถพวกนี้แข่ง
อ๋อ ครับ
สองร้อยหนึ่งเมตรสี่ร้อยอะไรเงี้ยไปทำให้เขาเขาจ้างทำแล้วก็ไปอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
จากภู
ไปเปิดร้านอยู่ที่ภูเก็ต
ใช่ครับ
เออ
จากภูเก็ตไปสุราษฎร์มั่งไปหาดใหญ่บ้าง
ครับ
อะไรเงี้ยก็ไป
ไปอยู่ใต้ทำไมถึงไปอยู่ใต้อะครับ
<laughs> ไม่รู้นะเพราะว่าคือเคยไปอยู่ทางนู้นแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
ครับ ทางนู้นเขารถแข่งเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
นะครับ
เยอะครับผม
แล้วมีแข่งทุกประเภททุกแบบเลย
ใช่ใช่
รถเล็กรถใหญ่มีหมดเลยทางใต้เนี่ย
ใช่ ก็มีสองจังหวัดนะฮะที่ดูดูแล้วที่ว่าเล่นกัน
ครับ
แน่นๆนะ
ครับ
ก็สุราษฎร์กับหาดใหญ่
ครับ
ที่ว่าแน่นๆใช่ครับใช่ใช่
แล้วเป็นจังหวัดที่ตังถึงด้วย <laughs> คนใต้นี่เวลาซื้อรถทีโอ้
ภู ภูเก็ตรถแข่งไม่ค่อยมี
ครับ
ไม่ค่อยมี
อืมอืมอืม
น้อยฮะภูเก็ต น้อยเขาก็ทำแค่รถแว้น
ครับ
เวลาพังแล้วก็จอดแล้ว
อ๋อ ถือว่าตอนนั้นไปอยู่ภูเก็ต นานนะ
สิบสิบปีพอดี
สิบปีพอดี
ใช่
มาเจออีกทีผมมาเจอนะอีกทีก็อยู่ อยู่ร้านน้าอู๊ด
วันนั่นเพิ่งกลับมาได้ สองเดือน
อืม
สองเดือนสามเดือนสองเดือน
เล่านิดนึงครับตอนที่ยุคอยู่กับน้าอู๊ด
อือฮึ
เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ
<laughs> เห็นบอกว่าไล่รถกันข้างทางข้างถนนนั้นในยุคก่อน
ใช่ ข้างถนนเนี่ยครับ
นะครับ ฮะ
สนุกครับสนุกเมื่อก่อนนี่ ก็ไป test รถกันก็ test ถนนหลวงเนี่ยครับแต่ว่ามันเป็นถนนที่เหมือนกับชายแดนอะไรเงี้ย
ครับ ครับคือก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าอันนี้เป็นยุคเก่าแล้ว
ใช่
นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ไม่ได้เทสถนนแล้ว
อย่างนั้นไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันปฏิเสธไม่ได้อ่ะใช่ช่างดังๆในประเทศไทย
ใช่ครับ ไม่ว่าใคร ก็หากินข้างถนน
ใช่ นะครับ
มาจากข้างถนนทั้งนั้นนะครับ
เห็นบอกว่า ไป ลองรถกันทีก็ กางเต็นท์นอนกันข้ามวันข้ามคืนกันเลย
ใช่ฮะ ไปทีก็ ไม่ไม่ไม่เสร็จก็ไม่กลับอ่ะ
ไม่กลับ
ไปทีก็สามคืนสี่คืนอะไรเงี้ย
โอ้โห
บางทีไป test ตรงนี้เสร็จก็รถเราเร็วตรงไหนมีเร็วเราก็ขับรถไป
มันก็ต่อไปกันนะ
ก็ไปไปหาผู้แข่งมั่งอะไรมั่งก็ไปเรื่อยจนวนกลับบ้าน ไปทีสนุกฮะไปทีก็หนึ่งหนึ่งอาทิตย์วางไว้
สุดยอด ครับ
ก็รถไปกันบรรทุกไป
ตอนอยู่กับน้าอู๊ดนี่ก็ถือว่าได้วิชาเยอะเลยไหมครับ
ก็ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะ
ทุกวันนี้น้าอู๊ดก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้อยู่
ใช่แกเป็นแม็กไกเวอร์
ไปกัดเวอร์อธิบายคำนี้ให้หน่อยครับ <laughs> บอกเลย
แม็ก แม็กไกเวอร์
ครับคือผมได้ฟังมานิดนึงแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวลองให้น้าตี๋เล่าอีกนิดนึงว่าคำว่าแม็กไกเวอร์ที่น้าตี๋ปากน้ำให้สมญานามน้าอู๊ดคลองตันนี่เป็นยังไงครับ มันเป็นยังไงครับ
แก แกทำงานแกไวนะ แกไอเดียแกเร็วแล้วแก
ครับ
แกเก็บงาน แกแก้งานเฉพาะหน้าเร็วมาก
ครับ
เร็วมากจนเรียกว่าบางทีเราก็คิดไม่ออกนะ
ครับ
ว่าเมื่อสมัยก่อนไปแข่งรถไปแข่งคาร์ดคอร์ส
ฮะฮะ
คาร์ดคอร์ส ไปแข่งกันที่ รู้สึกจะเป็นสนามที่โคราชหรือไงนะ
ครับ
ก็ รถโซ่มันหลุด
ฮะ
พอยกคันเร่งแล้ว พอเปิดคันเร่งปุ๊บโซ่มันหลุด
อืม
วันแรกก็ qualify แก้ไงแก้ไม่ได้โซ่หลุด
ฮะ
ก็วันรุ่งขึ้นแข่ง แกไปจอดร้านจักรยาน
ครับ
แกไปซื้อที่บังโซ่ ที่ที่บังกันเปิดนะ
ฮะฮะ
ซื้อมาสองงานแกก็มาแปะ
ครับ
คู่กันวิ่ง ไม่เป็นไรไม่หลุด
<laughs> อันนี้แค่เสี้ยวหนึ่งนะ
อันนี้แค่นิดเดียวเองแค่ไหวพริบแค่ธรรมดาแก
ครับ
แกไหวพริบก็ดี
ครับ
ผมก็เลยตั้งฉายานามแกว่าแม็กไกเวอร์
แม็ก <laughs> ก็คือเวลารถมีปัญหาปุ๊บ นวุฒินี้สามารถ
แกก็จะ
พลิกสถานการณ์ได้เลย
ใช่ ใช่
จากของรอบตัวนี่แหละ
ใช่ครับ
ซึ่งบาง
ในเบื้องเบื้องหน้านี่แกไวมาก
ครับ
แกปั๊บปั๊บปั๊บแกแก้ได้
ครับซึ่งบางบางทีอย่างเราเราเงี้ยอาจจะมองไม่มองไม่ข้ามไม่คาดไม่ถึงแต่นวุฒิจับมา
มองใช่ ใช่ แกทำได้
ปั้นเลย
เพราะว่าเวลาไป test รถต่างจังหวัดมัน มันต้องแก้
ครับ
มีอะไรก็ต้องใส่
ครับ
มีอะไรก็ต้องทำให้ให้มันได้แล้วกลับมาบ้านเราก็มาค่อยมาเก็บ
อืม
รายละเอียดอีกที
อืมอืม
จะเป็นอย่างนั้น
อืม
เก็บเสร็จแล้วเราก็ไปใหม่
ครับ
ประเทศใหม่
<laughs> ตอนนั้นก็อยู่นะอู๊ดอยู่สักกี่กี่ปีได้ครับ
ก็หลายปีฮะหลายปีครับ
หลายปีอยู่นะครับ
หลายปี
อืม แล้วตอนนี้ก็ กลับมาที่กรุงเทพมาเปิดที่นี่ได้ประมาณไม่ถึงปีเนาะปีหนึ่ง
ประมาณยังยังยังไม่ถึง
เนาะไม่ถึงปีเนาะครับ
เจ็ดเดือนประมาณหกเจ็ดเดือน
ครับ อืมก็ตอนเนี้ย มาเปิดร้านที่นี่มาพอมาเปิดที่นี่ปุ๊บ เอ่อก็กลับมาทำรถแดก
ก็ ครับผม
เนาะอย่างคันข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ชมได้เห็นพลัง
นะฮะ
รถยุค เก้าสิบ
ทำไม
เป็นยังไงนะครับคือจริงๆก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับแต่เดี๋ยว
ยังครับ เพิ่งกลับมาเคาะสนิม
<laughs> ครับผมกลับมาเคาะสนิมตอนนี้ที่ร้านเองก็รับงานอะไรบ้างอะครับนาตี
ก็ทั่วไปครับ
ครับรับหมด
ทั่วไปครับผมรับหมดสองจังหวะสี่จังหวะรับหมดทั่วไป
ครับ น้ำมันคงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยัง
เปลี่ยนหมดครับเปลี่ยนยันยางครับผม
ได้เลย ครับ <laughs> นะฮะอย่างสองจังหวะอ่ะคันนี้เองก็เป็นรถลูกค้าใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเป็นรถลูกค้า
นะครับ
เป็นรถลูกค้าเขายังประกอบไม่เสร็จ
เนี่ย ยังประกอบไม่เสร็จนะครับเนี่ยเสียสีแบบ สวยๆเนียนๆเลยครับ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ
<laughs>
แต่สีสีเนียนจริงๆครับน้าตีอันนี้ส่งไปทำข้างนอกมาใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ฮะสี
โอ้ยสีสีสวยเลยอะ และอันนี้คือให้น้าตีมาเก็บ
ครับผมมาเก็บงานใหม่หมดเลยฮะ
อ๋อ
เก็บงานขึ้นงานใหม่
โหเนี่ยครับ
ตรงรุ่น
ตรงรุ่นสวยอ่ะ
ตรงรุ่น ตรงรุ่นใบพัด
โหสวยสวยสวย นะครับ อืม หม้อน้ำก็ อันนี้หม้อน้ำมิเนียมนะครับ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ เค อาร์ นะครับอย่างเนี้ยเทน่าเนี่ยครับ
เห็นหน้า
เนี่ยครับทรงเทน่า
จะจะปั้นร้อยสิบอะฮะ
ครับ
จะทำร้อยสิบอยู่
เอาอันนี้จะทำรถแข่ง
ใช่ครับอยากจะทำร้อยสิบก็ว่าจะให้ อยากให้ ไอ อาร์ ซี เขามีร้อยสิบด้วย
รถเล็กกันเนาะ
ครับผมเพราะว่ามันลงทุนน้อย
ครับ
ลงทุนน้อยดีฮะยัง
เนื้อแปลกเนื้อภาคกลางไม่ค่อยเล่นรถร้อยสิบกันเนาะแต่ทางใต้นี่เขาเยอะนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
นะครับ
ทางใต้เยอะอันนี้ลงทุนน้อย
ครับ
หน้ามันน่ามันมันน่าทำอะฮะ
ครับ แอล เอส นะครับดูตัวนู้นเป็น
เค
รถแข่ง
เซอร์บิโก้ครับผม
ครับสปิโก้
กำลังปั้นอยากจะทำโลอยู่ฮะ
ทำโลอยู่นะครับอืมนี่ครับด้านหลังก็เป็น
ครับ
ชิ้นงานนะครับ
ฮะ
รวมถึงตรงนู้นก็มีเกียร์ขออนุญาต
ผลงาน
เดินครับ อืมนะครับ อันนี้เป็นเกียร์เดิมไหมครับน้าตี๋ครับ
เอ่ออันนั้นมีเดิมชุดหนึ่งกับไม่เดิมครับ
อ่ะผมไม่บอกแล้วกัน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเอาเป็นเกียร์
ครับผม ดัดฮะกับเกียร์โนวา
แกเดอ๋อ อ๋อ
ครับผมอันนั้นดัดคู่
ครับ อืมนะครับ
กำลังจะปั้นเครื่อง
อ้าวถ้าอย่างนี้ ถ้าเกิดมีคนเพื่อนๆดูแล้วอยากได้สักชุดหนึ่งครับน้าตี๋
หนอได้ครับคุยได้ครับ
อันนี้เป็นสเปคของน้าตี๋เองนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
คือเกียร์เราจะเราคิดตามระยะเลยฮะ
ครับ
คิดแบบคนโบราณคิดเมื่อก่อน
คลิป <laughs> ไม่โบราณครับเนี่ยของดีทั้งนั้นเลยครับ
<laughs>
และคันนี้กำลังขึ้นโครง
กำลังจะขึ้นว่าจะทำอาจจะเป็นจูเนียร์หรืออาจจะเป็นห้าเก้าคาบูเล็ก
ครับ
ให้มันตรงรุ่นตรงคนละคันอะไรเงี้ย
อืม แล้วทีนี้ผมถามอีกคันหนึ่งในฐานะที่น้าตี๋เคยตีท่อมาก่อนนะครับ
กำลังขึ้น รอทุน ครับ
แน่นอนรถแต่ละคันเนี่ย คิดเองเลยใช่ไหมครับ
ก็คิดเองบ้างไม่คิด
ทรงท่อ
ไม่คิดเองบ้าง
<laughs>
<laughs> บางทีก็เมื่อสมัยก่อนก็ทำกันเองก็บางทีก็มา ตัดตัดต่อต่ออะไรกันเนี่ยฮะ
ครับ
ครับผมแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปทำเองแล้วครับ
แล้วอย่าง ใบเนี้ย อ๋อมีขายสำเร็จมาเงี้ย
เดี๋ยวนี้มีขายสำเร็จเราต้องการแบบไหนเราก็สั่งได้เลยว่า
ครับ
ลูกขนาดนี้อะไรขนาดนี้
อืม
มันใกล้เคียงกันหมดแล้วครับท่อเดี๋ยวนี้
แล้วอย่างท่อทรงนี้ครับอันนี้ของสเปคเราเองไหมครับ
อันนี้ ครับผม
ใช่ใช่ไหมครับใช่
ใช่ครับ
เนี่ยครับอ่ะดูให้เพื่อนๆดูซ่อท่อทรง
ครับ
นี้กันไปก่อนเนี่ยครับ
ต้องสั่งตามซีซีของเราเลยฮะ
นี่แหละครับ อืม เอาหน้าผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็ ช่างรุ่นเก่าเนี่ยครับมีของดีให้เพื่อนๆได้ศึกษา นะครับทรงท่อได้เห็นกันไปแล้วนะครับ งานรับทุกแบบจะปั้นรถใหม่หรือยังไงหรือเอาเครื่องมาทำอย่างเดียวก็ได้
จมูกจโมได้หมดครับ
ครับเออผมก็ลืมบอกไปว่าเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดมาร้านน้าตี๋แล้วก็มาง่ายๆเลยนะครับ คือหาเทศบาลปากน้ำก่อนเลย
ใช่
อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันครับ
นะครับเพราะว่าถ้าใครถ้าใครแบบอยากทราบว่าเออน้าตี๋เปิดร้านอยู่ที่ไหนนะครับ search ใน Google ได้เลยครับเทศบาลเมืองปากน้ำนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆแค่นั้นเอง
เจอเลยฮะ สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรนะครับนี่ตรงตอนนี้ก็มีเครื่องกงเครื่องกลึงมาอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวรอ
ครับ รอไฟเข้า
รอไฟแค่นั้นเองนะครับ เครื่องมือเริ่มมาทีละชิ้นสองชิ้นแล้วเป็นเครื่องมือที่ ส่งมาจากภูเก็ตเลยนะครับนี่ยังมาห้าเมตรอย่างเงี้ยรถลูกค้าอย่างเงี้ย สวยนะผมว่าสวยดีอ่ะชอบนะครับ อืมนะครับเนี่ยก็เป็น เป็นเส้นทางของนติที่ เอามาให้เพื่อนๆได้ ได้ทราบข้อมูลกันนะครับว่าช่างรุ่นเก่าๆนั้นเขามีเส้นทางกันมาอย่างไงซึ่งเมื่อก่อนก็ทำรถกว่าจะได้ก็ไม่ง่ายเนาะ
ครับผม
ไม่ง่าย
มัน
ขนาดรถ
ส่วนมากจะลองกันส่วนมากกว่า
ขนาดรถรอบนติบอกว่ากว่าจะได้นี่ก็
โอ้เหนื่อยครับร้องไห้ครับร้องไห้เลย
เหนื่อยเลย ครับ ส่วนรถทางตรงเนี่ยมันมันมันก็ง่ายหน่อย
ใช่
อืมมัน
มันก็ทางตรงมันก็ถือว่าไม่ง่ายนะ
ครับ
แต่สมัยนี้มันง่ายเพราะว่า คือทุกอย่างมันมีของเล่น
ครับ
ซื้อได้
เนาะ
ซื้อซื้อมาเล่นก็ได้ผลดีกว่าเมื่อสมัยก่อนนี้มันของเดิมใช่
ซื้ออืม ทำเอาอ่ะ อืม
เดิมทั้งนั้นหมด
ครับเดิมทั้งนั้น อืมแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนๆที่เขาสนใจเขาอยากให้นติช่วยตีท่อนี่ตอนนี้ยังไหวอยู่ไหมครับ
เมื่อก่อน สายตาไม่ดีแล้ว
อ๋อตาไม่ดีคือบอกก่อนเป็นเป็นท่อ ท่อรถแข่งนะครับ
ใช่ก็ไม่ก็ก็รับตีตอนอยู่พี่เปียกก็
ขอเป็นท่อรถแข่งนะครับ
ผมตีทั้งตีทั้งผ่าอะไรก็
ก็รับหมด
ผมเป็นครับผม
ในยุคก่อนท่อผ่านนี่ก็มาแรง
ใช่ฮะตอนนั้นอยู่กับพี่เปียกรู้สึกจะอยู่พี่เปียกก็นานนะ
ครับ
นาน
แต่นะเสียดายพี่เปียกเสียไปแล้วนะครับ
เสียแล้ว เสียหมดแล้วพี่วอนที่ผมอยู่หาดใหญ่เขาก็เขาเรียกกันช่างวอน
อืม ครับ
อันนั้นเขาก็เก่ง
อ
อันนั้นเขาเก่งเขาก็
ืม
เอ่อทำรถได้เขาตีท่อเป็นอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็อยู่กับเขาพัก อยู่หลายปี
อืม ครับ
อันนั้นก็เสียแล้ว
เอาละ อืมครับ อ่ะนี่นะครับ
เหลืออาจารย์ไม่กี่คนละ
<laughs> นะครับมาให้หายคิดถึงกันนะครับพอดีได้จังหวะก็เลย มาจัดให้เลยนะครับว่าเดี๋ยว ในคลิปนี้ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กัน
ฟังเสียงว่ะ
แดด ยุค เก้าสิบ เป็นยังไงคลิปนี้ขอบคุณนติมากเลยครับที่ให้โอกาส Stop Bike มาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ